สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็พอดี ตัวผมเองนะครับมีความประสงค์นะครับที่จะขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารการศึกษามีการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะครับเพียงแต่เราจะไปต่อใบอนุญาตแต่ใบอนุญาตของเราเนี่ยหมดอายุนะครับหมดอายุก็เลยไปต่อนะครับไปต่อใน เพื่อที่จะไปสอบนะครับในการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับไปสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับซึ่งเราก็จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับผู้บริหารการศึกษานะครับอีก เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะไปต่อนะครับทีนี้ในการ มีใช้ใบประกอบวิชาชีพเนี่ยของผมก็จะมีของครูของผู้บริหาร สถานศึกษานะครับซึ่งเราก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาอยู่แล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูด้วยนะครับทีนี้เราจะไปสอบนะครับในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ซึ่งเราก็มีการจะต้องเตรียมใบประกอบวิชาชีพนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในคุณสมบัตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถือโอกาสทบทวนเพราะว่าไปต่อวานนี้นะครับ ไปต่อวานนี้ปรากฏว่า ผมต้องจ่ายเพราะมันหมดอายุ คือมันหมดอายุแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรนะครับจริงๆเราต้องใส่ใจมากกว่านี้นะครับก็เลยต้องจ่ายตังค่าต่อเนี่ย200 บาทนะครับแล้วก็หมดอายุไปประมาณเกือบเป็นปีอะครับเขาก็คิดอีก 2,000 บาทเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยมาทบทวนเกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ได้เข้าใจนะครับในระเบียบในหลักการหรือข้อบังคับที่ทางคุรุสภากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็บอกเล่านะครับเป็น พูดคุยกันนะครับอันนี้ก็เป็นประกาศนะครับในข้อบังคับคุรุสภาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพฉบับที่2นะครับ2562 นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นมันมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับบางครั้งเราก็ไม่ได้ดูนะครับ ดร.วัฒนาพร ระงับทุกข์นะครับรองเลขาธิการสภาการศึกษาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเลขาธิการคุรุสภานะครับกล่าวว่าคุรุสภาดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพ.ศ. 2559 โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 9 นะครับ วงเล็บ 11 มาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2546 และมติคณะกรรมการคุรุสภาในการประชุมครั้งที่ 6 2562 นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ใช้ข้อนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรามาฟังดูนะครับว่าข้อบังคับคุรุสภาเนี่ยว่าด้วยใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพฉบับที่2 2562 เนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 136 ตอนพิเศษ 291 นะครับ 291 ง วันที่ 26 พฤศจิกายน 2562 นะครับ ซึ่งขอสรุปสาระสำคัญดังนี้นะครับ ประการที่ 1 ก็คือประการแรกก็คือกำหนดคุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ กรณีผู้มีคุณวุฒิที่สำเร็จการศึกษาในประเทศไทยและจากต่างประเทศเพิ่มเติมดังนี้นะครับสำหรับผู้ที่ มีคุณวุฒิที่สำเร็จการศึกษาในประเทศไทยนะครับ ต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งดังนี้ครับ 1. มีวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาทางการศึกษาหรือเทียบเท่านะครับ ที่คุรุสภารับรอง 2. มีวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีอื่นที่คุรุสภารับรอง 3. มีวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีอื่น และผ่านการรับรองความรู้ตามมาตรฐาน ความรู้วิชาชีพของคุรุสภานะครับสำหรับคุณวุฒิที่สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศเนี่ยต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ 1. มีวุฒิปริญญาทางการศึกษาหรือเทียบเท่า 2. มีวุฒิปริญญาตรีอื่นและมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูจากต่างประเทศ 3. มีวุฒิปริญญาอื่นและมีคุณวุฒิประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูที่ใช้เวลาศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี และ 4. ผู้มีคุณวุฒิปริญญาอื่น และผ่านการรับรองความรู้ตามมาตรฐานความรู้วิชาชีพของคุรุสภานะครับ ต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตร ปริญญาทางการศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปี และผ่านเกณฑ์การประเมินปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนดนะครับสำหรับประการที่2นะครับ ประการที่2ก็คือกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ ผ่านการรับรองประสบการณ์วิชาชีพครูตามที่คณะกรรมการกำหนด และ 2. ผ่านการทดสอบและประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครู ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด ดังทั้งนี้นะครับจะไม่กระทบสิทธิ์ ของผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากปริญญาหรือประกาศนียบัตรทางการศึกษาที่คุรุสภาให้การรับรองก่อนปีการศึกษา 2562 รวมทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ก่อนข้อบังคับ นี้มีผลใช้บังคับนะครับ ประการที่ 3 ก็คือกรณีชาวต่างชาติหรือผู้มีสัญชาติไทย ที่ใช้คุณวุฒิจากต่างประเทศ ประสงค์จะขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเนี่ยต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 ผ่านการรับรองประสบการณ์วิชาชีพครู ตามที่คณะกรรมการกำหนด ข้อที่ 2 มีใบอนุญาตให้ทำงานในประเทศไทย Work Permit 3. มีหลักการ มีหลักฐานการให้พำนักอยู่ในประเทศไทย 4. ผ่านการทดสอบและประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครู ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ คณะกรรมการกำหนดนะครับสำหรับผู้มีสัญชาติไทยให้ยกเว้นคุณสมบัติในข้อ 2 และ 3 ทั้งนี้จะไม่กระทบสิทธิ์ของผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากปริญญาหรือประกาศนียบัตรทางการศึกษาที่คุรุสภาให้การรับรองก่อนปีการศึกษา 2562 นะครับ รวมทั้งผู้ที่รับสิทธิ์ในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูก่อนข้อบังคับนี้มีผลใช้บังคับ สถานศึกษาที่รับครูชาวต่างประเทศเข้าประกอบวิชาชีพครู ในสถานศึกษานะครับ ต้องให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นครูในประเทศไทย อย่างน้อยในเรื่องภาษาไทย วัฒนธรรมไทย และกฎหมายเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพทางการศึกษา สำหรับประการที่4นะครับ ประการที่ 4 ก็คือยกเลิกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตลอดชีพนะครับ โดยให้ดำเนินการต่ออายุในใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทุก 5 ปีสำหรับการต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพล่าช้า ให้ชำระเงินค่าปรับในการดำเนินการล่าช้าเป็นเงินเดือนละ 200 บาท แต่ไม่เกิน 2,000 บาท ทั้งนี้ผู้ยื่นคำขอต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่คุรุสภากำหนด และให้ชี้แจงเหตุผลกรณีที่ดำเนินการล่าช้านะครับ อันนี้ก็ตรงนี้นี่เองนะครับทำให้ผมต้องมาทำความเข้าใจก็คือผมไปต่อใบประกอบวิชาชีพแล้วทีนี้มันหมดอายุนะครับ หมดอายุเราก็เลยต้องเสียค่าต่อใน 200 แล้วก็มาเข้าประเด็นที่ 4 ที่ว่าให้ดำเนินการต่ออายุในใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทุก 5 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสิ่งจำเป็น ในกรณีที่ผู้อื่นต่อขอในกรณีผู้ยื่นคำขอต่ออายุใบประกอบ ใบอนุญาตเนี่ยหลังจากวันที่ใบอนุญาตหมดอายุพ้นระยะเวลา 5 ปี ให้ดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตจนกว่าใบอนุญาตจะมีอายุใช้ได้ในปัจจุบันนะครับ นี่นะครับมันก็เป็น 4 ประการที่เราสรุป ที่ได้สรุปมานะครับ ก็คือประการแรกคือกำหนดคุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพกรณีผู้มีคุณวุฒิที่สำเร็จการศึกษาในประเทศไทยและจากต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับ สำหรับอันที่ 2 ประการที่ 2 ก็คือกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ประการที่ 3 ก็คือกรณีชาวต่างชาติ หรือผู้มีสัญชาติไทยที่ใช้คุณวุฒิจากต่างประเทศ ประสงค์จะขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับ อันที่ 4 ก็คือยกเลิกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตลอดชีพโดยได้ดำเนินการต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทุก 5 ปีนะครับ ต่ออายุเนี่ย ล่าช้าเนี่ยเดือนละ 200 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นใครหมดอายุในการในใบประกอบวิชาชีพหมดอายุรีบไปต่อทันทีนะครับ ไม่งั้นท่านจะเสียตังค์ไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษาที่จะพยายามทำความเข้าใจเป็นลักษณะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ความรู้เป็นการทบทวนความรู้ก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ